ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ซีรีส์เขมจิราต้องรอด EP 9 เคราะห์กรรมครั้งใหญ่กำลังถาโถม เขมจิราต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบครั้งสำคัญที่สุดของชีวิต ในตอนที่ 9 นี้ ความแค้นของผีรำพึงปะทะพลังศรัทธาของพ่อครูพรันและหลวงปู่เกษม และทุกอย่างกำลังนำไปสู่จุดแตกหักที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะมาดูกันว่าชาวต่างชาติเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์เขมจิราต้องรอด EP 9 กันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูซีรีส์เขมจิราต้องรอด EP 9 แล้ว รู้สึกยังไงกับ EP นี้กันบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
มาเด้อมาสู่อกแม่เจ้าลาย
ในตอนที่ 9 ของเขมจิราต้องรอด เรื่องราวเดินทางเข้าสู่จุดพีคที่สุดของซีรีส์ เมื่อพ่อครูพรันและเขมจิราต้องต่อสู้กับภัยร้ายจากวิญญาณอาฆาตผีรำพึง ที่มาพร้อมกับความแค้นสุดขั้วไม่ยอมให้ใครได้มีความสุขอีกต่อไป ในความมืดมิดยังมีแสงแห่งความหวัง เมื่อเจตและชาญพร้อมด้วยบารมีของหลวงปู่เกษมเข้ามาช่วยเหลือเพื่อปกป้องพ่อครูยายศรีและเขมจิราให้รอดพ้นจากเงื้อมมือแห่งความตาย และสิ่งที่ทุกคนรอคอย อดีตที่เป็นต้นเหตุของความแค้นทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยในตอนนี้
พยายามทำหน้าที่เมียมาตั้งหลายปีอย่างมึงยังเสือกจะเสนอหน้ามาแย่งทุกอย่างไปจากกูไม่หนำซ้ำยังจะให้ลูกของมึง
เปล่า
ขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ลูกของกูอีกหรือ
ยืนยันคำเดิมบ่าว จักเป็นบ่าวรับใช้ไม่เหิมเกริมเทียบฉันกับลูกของแม่นาย
ตอแหล คน
หลังจากออกอากาศเพียงไม่กี่ชั่วโมง EP 9 ก็กลายเป็นตอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโลกออนไลน์ ผู้ชมทั้งในไทยและต่างประเทศต่างบอกว่านี่คือตอนที่เจ็บปวดและสวยงามที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้ เสียงสะท้อนจากแฟนต่างชาติทั่วโลก ไม่ว่าจะจากอเมริกา เกาหลี ฝรั่งเศส หรือบราซิล ต่างพูดถึงความเข้มข้นของบท การแสดงของนักแสดงทุกคนที่ส่งอารมณ์ได้อย่างทรงพลัง โดยเฉพาะกรีนที่รับบทเป็นผีรำพึงทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความเจ็บปวด ความหวัง และศรัทธาไปพร้อมกัน บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าไม่เข้าใจภาษาไทยเลย แต่ก็ร้องไห้ตามได้ นี่คือพลังของการแสดงและเนื้อหาที่เข้าถึงหัวใจคนดูจริงๆ ซึ่งในคลิปนี้ แอดจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติทั่วโลก ว่าหลังจากที่ได้ดูเขมจิราต้องรอด EP 9 นี้แล้ว พวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง จะมีใครร้องไห้กับพ่อครูและเขมจิราเหมือนเราหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เข้าใจว่าทรมานต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้งเธอต้องโดนความรักความร้ายใจ ชีวิตเธอต้องพังทลาย
มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะคะ โชคดีที่พวกเขาไม่ได้ใส่ฉากที่มีความเข้าใจผิดระหว่างกัน ในนิยายพารันจะโทษเข็มก่อนที่จะตามไปกรุงเทพ ถึงอย่างนั้นตอนนี้ก็ยังเจ็บปวดมากอยู่ดี คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ยายสีแกไม่สมควรต้องเจอเรื่องแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เข็มอาจหนีได้ แต่หนีจากพารันไม่ได้หรอก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนนี้พวกเราต้องการตอนพิเศษหลังจากร้องไห้ขนาดนี้
ยายสี ไม่ ไปตามลุงชัยมา ยายสี กูบอกให้ไปตามลุงชัยมา เรียกรถพยาบาลมาด้วย จมน้ำครับ ใช่ครับ ช่วยมาให้เร็วหน่อยได้ไหมครับ ถอยไปครับ
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ไปเถอะพารัน หาเข็มให้เจอ ช่วยเขาไว้เถอะ เขมจิราต้องรอด คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของพวกเขามาก แต่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเข็มถึงปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวในช่วงเวลานั้น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทุกคนร้องไห้หมดเลย ร้องไห้กันทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ความจริงคือพวกเขาเพิ่งเริ่มคบกัน แล้วต้องเจอกับบททดสอบมากมาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนนี้บ้าจริงๆ ร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เข็มอย่าทำแบบนั้นเลยนะ ขอร้องล่ะ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ มีใครนอนไม่หลับหลังดูตอนนี้บ้างไหม ฉันยังช็อกอยู่เลย และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ ตอนนี้ไม่เหมาะสำหรับคนหัวใจอ่อนแอเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันร้องไห้หนักมากในตอนที่ 9 ทั้งทอง เอก และยายสีล้วนจากไปหมดแล้ว เขมจิราน่าสงสารมาก พ่อครูก็ต้องอยู่ลำพัง แต่ทำไมเข็มถึงยังดูสวยขนาดนี้แม้ตอนร้องไห้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาส่งสัญญาณด้วยนิ้วก้อย ร้องไห้แล้วจูบลา ทุกช่วงเวลานั้นมันทำให้ฉันหัวใจสลาย
พี่ ไม่เป็นไร
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาก็อยากจะหม่ำหม่ำหม่ำหมายถึงกินน้ำปิงเหมือนที่ฉันอยากจะทำเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พารันสูญเสียทุกอย่างในวันเดียว ทั้งยายสี ทั้งวิญญาณบริวารอย่างเอกกับทอง เขาอยากให้เข็มอยู่ข้างๆมาก เขาบอกให้เข็มอยู่ด้วยกัน เพราะเขาไม่เหลือใครอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พ่อครู พวกเรากำลังเศร้านะ อย่ามาทำให้ไขว้เขวเลยตอนนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนที่ 9 นี่มันอะไรกัน เขาทิ้งอีกคนไว้โดยไม่มีใครเลย ฉันร้องไห้หนักมาก
ผมต้องขอบคุณพี่สำหรับทุกอย่างจริงๆ ทุกช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับพี่ พี่ทำให้ผมรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มีชีวิตอยู่ พี่ได้ทำให้ผมได้ลองรักแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ลอง
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันชอบมากที่ซีรีส์มีความแตกต่างจากนิยายในบางฉาก การที่พารานพยายามปลอบและอยู่เคียงข้างเข็ม หลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนจริงจังหน่อยเถอะนะ ฉันร้องไห้ต่อไปแบบนี้ไม่ไหวแล้ว น้ำในร่างกายฉันจะหมดแล้ว ขอพักบ้างได้ไหม ขอให้มีความสุขอีกครั้งเถอะนะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เคารพทีมงานสุดๆไปเลย ทีมนี้สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันไม่โทษเข็มเลย เพราะถ้าเป็นฉันก็คงทำเหมือนกัน และถึงขั้นเลิกอยากมีชีวิตอยู่ หลังจากต้องทนทุกข์ทรมาน กับกรรมที่ตามมาหลอกหลอนแบบนี้ ถึงแม้พ่อครูจะไม่เห็นด้วย แต่เขาก็เข้าใจเข็มนะ และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันจะผ่านพ้นมันไปให้ได้แน่ๆ หลังฝนตกย่อมมีสายรุ้งเสมอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความสดใสของเรื่องนี้อยู่ที่ทองกับเอกเลย ทั้งคู่แสดงดีมาก จะคิดถึงพวกเขามากๆเลย เด็กพวกนี้เก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ถึงฉันจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แต่ฉันก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดได้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ กรีนเป็นนักแสดงที่สุดยอดมาก เรารู้สึกถึงความเจ็บปวดของเธอเลย นักแสดงทุกคนทำได้ดีมาก ซีรีส์เรื่องนี้ดีจริงๆ ตอนนี้ก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเขาทำผิดต่อเธอ ไม่แปลกเลยที่จะกลายเป็นคนไร้หัวใจ ตอนนี้ฉันไม่โทษเธออีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ยายสีเป็นตัวละครที่งดงามและน่ารักมากจริงๆ เธอเชื่อมโยงผู้ชมได้ดี และแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่สามารถชี้ทางให้คนรุ่นใหม่ได้อย่างไร จะคิดถึงเธอมากเลย นักแสดงสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉากที่มีคนจากไปมันเศร้ามากจริงๆ แค่ตัวอย่างก็น้ำตาไหลแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันร้องไห้หนักมากเลย ตอนนี้มันเศร้าเกินไป ยายสีกับฝาแฝด แล้วเข็มก็ทิ้งพิมพ์ไป ตาฉันบวมเหมือนถั่วแล้ว จะมีตอนจบแฮปปี้ไหม ใครก็ได้สปอยหน่อย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันดีใจที่เนื้อเรื่องต่างจากในนิยายนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันร้องไห้หนักมาก รอทั้งสัปดาห์เพื่อจะได้ตอนที่เศร้าแบบนี้ ฉันกลัวจะดูตอนต่อไปเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนที่เพลงของยายสีถูกเปิด ฉันพังไปหมดเลย ฉันร้องไห้ไม่หยุดจริงๆ และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันหยุดร้องไห้ตามไม่ได้เลย พวกเขาแสดงดีมาก ฉันชอบซีรีส์นี้จริงๆ คอมเมนต์ถัดไปนะคะ พอร์ตหักมุมจากตอนที่ 8 ไปตอนที่ 9 บ้ามากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนที่ทองหายไปฉันร้องไห้ไม่หยุดเลย มันต้องหนักมากสำหรับเข็มแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ วันนี้พ่อครูร้องไห้เยอะที่สุดในตอนเลย ตอนนี้ดูจบแล้ว แต่ตอนท้ายเข็มทิ้งพีม พ่อครูร้องไห้เพื่อเข็ม แต่ไม่ต้องห่วงนะ ตอนหน้าพวกเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน วันนี้ฉันร้องไห้หนักมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันร้องไห้ไม่หยุดเลย การแสดงของเก่งและน้ำปิงดูสมจริงมาก น้ำปิงเธอทำได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันยังไม่พร้อมที่จะดูตอนที่ 9 เลย สภาพจิตใจฉันไม่พร้อมรับฟังความพังนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทั้งชีวิตและความตายล้วนต้องแลกด้วยบางสิ่ง ตอนนี้มันหนักหนาจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขมจิราสมควรจะได้เป็นซีรีส์วายที่ดีที่สุดของปี 2025 คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันเข้าใจความโกรธของรำพึงนะ แต่เข็มก็แค่เด็กที่ทำตามคำสั่งของแม่เท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เสียงร้องไห้ของแม่ที่บอบช้ำคือสงคราม มันไม่มีทางป้องกันได้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกสงสารรำพึง ตอนแรกคิดว่าเธอโหดที่ทำให้เข็มต้องทรมาน แต่สุดท้ายเธอกลับต้องเจ็บปวดยิ่งกว่า เมื่อเห็นลูกจมน้ำต่อหน้าต่อตา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คนเราจะโหดร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ ปฏิบัติกับเด็กอย่างน่ารักแบบนั้น แต่กลับทำร้ายได้ขนาดนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลำพึงเต็มไปด้วยความแค้น ฉากนี้มันโหดร้ายมาก ฉันกั้นน้ำตาไม่ได้เลย ร้องไห้อยู่หลายนาที หัวใจรับไม่ไหวจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเขาทำผิดกับรำพึงจริงๆ ไม่แปลกเลยที่เธอจะขมขื่นขนาดนั้น ฉันไม่โทษเธอเลย ในฐานะแม่ ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของเธอ การต้องเห็นลูกจมน้ำต่อหน้าต่อตา มันหนักหนาเกินจะรับได้จริงๆ
พวกมึงนั่นแหละจันไร จันไรกันทั้งชั่วของคนนั่นแหละ หน้าพวกมึงทุกตัว ทุกตัวกูขอสาปแช่งพวกมึง
เอามันไปบอย
ชั่วคนกูจะสาปแช่งให้พวกมึงตาย
จังไร
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ การที่รำพึงระเบิดอารมณ์ออกมา มันสมเหตุสมผลเลย พวกเขาทำกับเธอได้แย่มาก คอมเมนต์ถัดไปค่ะ มันเจ็บปวดมากสำหรับรำพึงที่ต้องสูญเสียลูกของตัวเอง แล้วยังถูกฆ่าอีก พวกเขาไม่รู้สึกอะไรเลยหรอตอนฆ่าเธอกับลูก เขาต้องได้รับผลกระทำนั้น แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นจะใจร้ายได้ยังไง ถึงกับจมน้ำลูกของคนอื่นได้ ถ้าดูทั้งตอนนี้นะ รับรองว่าได้ร้องไห้แน่นอน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ ตอนนี้ก็สุดยอดอีกตอนหนึ่ง ทั้งสวยทั้งเศร้า แต่พวกเขาแสดงได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อยากไปประเทศไทยเลยอ่ะ เพื่อกอดพี่เก่ง ฉันทนเห็นผู้ชายร้องไห้ไม่ไหว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พ่อครูต้องเจ็บปวดที่สุดเลย เพราะเขาเสียทั้งครอบครัวที่เหลืออยู่และความรักไปหมดแล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ไม่ ไม่ มันไม่ควรจบแบบนี้เลย มันเศร้ามาก เจ็บปวดเหลือเกิน
ผมยังไม่ได้ยอมแพ้หรอกนะครับ แต่จากนี้อยากจะหาทางด้วยวิธีของตัวเอง จะได้ไม่ต้องมีใครต้องมาเจ็บปวดเพราะผมอีก ขอให้วันข้างหน้าของพี่ มีแต่รอยยิ้มตลอดไปนะครับ
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อ แม้ในช่วงเวลา
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเสียงสะท้อนจากผู้ชมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแฟนซีรีส์จากฝั่งยุโรป อเมริกา เกาหลี หรือบราซิล ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้มันเจ็บปวดหัวใจที่สุด แต่ก็สวยงามในเวลาเดียวกัน หลายคนร้องไห้เพราะพารันต้องสูญเสียทุกอย่างในวันเดียว บางคนสงสารเข็มจนพูดไม่ออกและอีกหลายคนก็ยังยกให้ตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของซีรีส์เลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของนักแสดง ทีมงาน หรืออารมณ์ในทุกฉาก ทุกอย่างมันถ่ายทอดออกมาจนคนดูทั่วโลกรู้สึกไปพร้อมกัน ก่อนจากกันไป ช่วยคอมเมนต์บอกแอดนะคะว่า ฉากไหนที่ทำให้เพื่อนๆต้องเสียน้ำตามากที่สุดค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้แอดตามไปส่องคอมเมนต์ของซีรีส์เรื่องไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ